ธงสีแดงคุณบอมเจคุณอันดาคุณเบสคุณนัทธาคุณเต้เต้คุณคุณต้าค่ะ ธงสีแดงคุณ
Welcome to the Sport Day 2023. Good morning, คุณไบเบิล My name is Gam Tai. I am in grade 6.
Good morning คุณแก้มใส My name is Bible. I am in grade 6.
How are you today, คุณไบเบิล
I'm very happy. How are you today? What about you?
I'm so excited.
Really?
Yes, because today is Sport Day.
Uh-huh, that's right.
Hello, welcome to the committees, all athletes and honor guests in the 16th Sport Day competitions of Anuban Kamchii School.
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการนักกีฬาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในการแข่งขันกีฬาสี ครั้งที่ 16 ประจำปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนอนุบาลคำชะอี
Presently, the chairman of the ceremony is Mr. Chanasak Tantima, Mukdahan Provincial Education Officer. All right.
ขณะนี้ประธานในพิธี นายชนะศักดิ์ ทันทิมา ศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร เดินทางมาถึงแล้ว
All athletes respect the president. Everybody stand straight.
นักกีฬาทั้งหมดเคารพประธานแถวตรง ครูประภาดาเชื้อสาวัตถี
เรียนท่านศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร ท่านชนะศักดิ์พันธิมา ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ข้าพเจ้า ประภาดาเชื้อสาวัตถี ตัวแทนคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา สัมพันธ์วันครอบครัวโรงเรียนอนุบาลคำชะอี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีวาคม พุทธศักราช 2566 การแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
ครับกับผมนายชนะศักดิ์ พันธิมานะครับศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหารก็ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มา เป็นประธานการเปิดการแข่งขันกีฬาของโรงเรียนอนุบาลคำชะอีในวันนี้ ก็ขอชื่นชมยินดีและก็ภูมิใจกับโรงเรียนนะครับ ที่จัดการแข่งขันกีฬาได้อย่างสมเกียรติเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรม ให้นักกีฬาได้แสดงออกถึงความสามารถทางด้านการแข่งขันกีฬาอาจจะเป็นการ พัฒนาการทางด้านร่างกาย
ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นอนุบาล 3 จากโรงเรียนอนุบาลคำชะอี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นป.6 โรงเรียนอนุบาลคำชะอี กีฬาที่ชื่นชอบ กีฬาฟุตบอล เกียรติประวัติด้านกีฬา เป็นนักกีฬาว่ายน้ำตัวแทนระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้เป็นนักกีฬาดีเด่นในการแข่งขันกีฬาสารพันวันครอบครัวอนุบาลคำชะอี ครั้งที่ 16 ประจำปีการศึกษา 2566
สงวนขันธวิชัย มีพี่น้องจำนวน2คน เป็นบุตรคนที่1ระดับการศึกษา ระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านไทย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ระดับมัธยม
ให้นักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตน ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
เป็นนักกีฬาสมัครเล่น
ขอคำกล่าวปฏิญาณ
ขอคำกล่าวปฏิญาณ
ณที่นี้ว่า
ณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเล่นกีฬา
จะเล่นกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
ด้วยจิตใจของนักกีฬา
อย่างเต็มความสามารถ
อย่างเต็มความสามารถ
มีน้ำใจนักกีฬา
มีน้ำใจนักกีฬา
รู้แพ้
รู้แพ้
รู้ชนะ
รู้ชนะ
รู้อภัย
รู้อภัย
วิ่งกลับเลยลูกไปนะ
ลำดับถัดไปนะคะเป็นขบวนดุริยางค์โรงเรียนค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นขบวนนักกีฬานะคะของศูนย์อนุบาลอนุบาล ป้ายสีน้ำเงินคือคุณอาจารย์เลยค่ะ อ๋อมีคณากรชายคุณโอภาสคุณเนเน่ ยกให้สูงค่ะยกสูงได้ที่หนึ่งยกให้สูงโอเคยกสูงได้ที่หนึ่ง โอเคค่ะยกสูงไว้ได้ที่หนึ่งเลยคะแนนนำแล้วเร็ว ป้ายโรงเรียนคุณจรมาก่อนเพื่อนเลย สะบัดพูดแรงๆค่ะสีน้ำเงินสะบัดแรงๆถ้าหยุดสะบัดคะแนนลดนะคะสะบัดไปตลอดเลยค่ะ ขบวนนักกีฬาสีน้ำเงินของอนุบาลนะคะผ่านด้านหน้าไปแล้วตอนต่อเข้าค่ะ คุณไออุ่นคุณอิงคุณจอมขวัญคุณอาคูแล้วก็คุณหอแก้วตามด้วยคุณสโหนนะคะเราจะเคารพประธาน น้องเคารพประธานค่ะ เอาด้ามขึ้นให้ถูกต้องคุณระดาโอเค ใส่ด้วยการเก่งมากลูกแก้ปัญหาได้เก่งมากค่ะ ชูให้สูงค่ะชูให้สูง หมุนหนึ่งรอบโอ้ยสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ น้องดามิเยอร์นะคะของสีน้ำเงินเดินได้เลยค่ะ เรามีฆาตกรชายนะคะมาด้วยแดงขาวแต่ตัวเขาอยู่สีน้ำเงินนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยค่ะสวยค่ะสวยคุณ ออนศิลสวยค่ะคุณ พิตี้ค่ะต่อค่ะสวยค่ะยิ้มเชิด สวยงามค่ะดามิเยอร์สีน้ำเงิน สวยทั้งหมดเธอไปแต่งหน้าร้านไหนมาเจียวอยากได้ ขบวนแฟนซีนะคะเราดูเหมือนฝาแฝดนะคะเสื้อสีดำกับสีแดงที่จริงเป็นพี่น้องนะคะป.1 กับป.2 แฟนซีเป็นรูปนาฬิกาสีน้ำเงินบอกเวลาว่าวันนี้เราต้อง มาด้วยเวลา คุณน้ำพริกป้ายนักกีฬายิ้มสวยตลอดแม่บอกว่า14ลูกอย่า16นะ14หรือแป๊บซี่ ยิ้มไว้ค่ะ เมื่อโรงเรียนเดินผ่าน นักกีฬาท่านประธานนะคะนักเรียนยิ้มค่ะหันหน้ามาทางขวามือแล้วก็ยิ้มสวยถูกต้องค่ะยิ้ม แล้วก็บอกว่า14เป๊ปซี่ เก่งมากเลยค่ะ ลำดับถัดไปเป็นกระบวนนักกีฬาสีแดงนะคะ สีแดงมาแล้วควบคุมทีมโดย teacher สมสมัยปุรัตน์นะคะ ใช่พี่ไหมหนูไม่รู้จัก เขาหลง อ๋อคุณธันวาค่ะคุณธันวาค่ะ ชูกระดานขึ้นสูงชูกระดานขึ้นสูงใครชูสูงได้คะแนนเต็มเก่งมากชูให้สูง ยืดสุดมือยืดสุดมือ มาด้วยทีมสีเหลืองดำนะคะชุดแม่มดไหมคะ
แม่หมดค่ะเพราะวันนี้เรา
โอ้ยเก่งมากสีแดงสะบัดตลอดนั่นแหละอย่าหยุดแล้ว perfect ไปแล้วค่ะอย่าหยุดนะคะอย่าหยุดอย่าหยุด นักกีฬาสีแดงมาแล้วจับแขนกันตลอดหลุดไม่ได้ ยิ้มหล่อมาด้วยค่ะยิ้มหล่อมาด้วยอ้าวมีชวนน้องเข้าไปปีหน้าบอกน้องหนูจะมาปีนี้หนูมาดูงานก่อน bye bye น้องเตรียมอนุบาล bye bye เก่งมากเลยค่ะมาสคอตไม่ร้อนเลย bye bye
พี่น้องอดทนมากน้องเรียนเรานะคะชุดมาสคอต
ใช่ค่ะ
อากาศร้อนไม่ร้อนนะคะสามารถใส่จนจบเกมนะคะจะจบการเดินพาเหรดได้
ต่อไปเป็นกองยองของคุณสตางค์คุณคอนเนอร์คุณปันปันคุณเซนคุณไก่มุกคุณนัทโมคุณเพชรแล้วก็คุณตูนตันค่ะ ป้ายสีแดงโดย
คุณโตสารค่ะ
คุณโตสาร แล้วก็คุณไข่มุกนะคะคุณเต้เต้ธงสีแดงเป็นพี่ใหญ่ก็เลยธงสีแดงคุณต้นข้าวดรัมเมเยอร์มือหนึ่งสีแดงนะคะวันนี้สวยงามมากค่ะดรัมเมเยอร์สีแดงมีคุณ ปานวาดนะคะคุณโมจิ คุณปลายฟ้าคุณพัสเตอร์นะคะ ลูกสวยเกินไปจำหน้าไม่ได้
กำลังพิจารณาอยู่ว่าใครเป็นใครนะใช่ชื่อด้วย
ข้าวหอมคุณไข่มุกคุณออน
โอ้ยขอบคุณแม่
ไอเดียไม่ได้แก่คุณปัน คุณน้ำ ข้าวแกงค่ะคุณข้าวแกง อะไรเนาะ
คุณเพชร
คุณน้องเพชรคุณอิง คุณเอวะคุณเวลา คุณออมสินคนสวยคุณอาตอมนักร้องเสียงทองคุณมีนาค่ะ เยอะมากจนอ่านรายชื่อไม่หมด
พ่อสวยด้วยจำหน้าไม่ได้
ผู้นำเชียร์คุณโอมนักร้องเสียงทองเรานะคะเหรียญทอง คุณออนเน่คุณแช มป์ คุณนวงเดียวคุณอาติม
เสียงดังมากได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาเลยค่ะ
8.7
ว้าว เพิ่มมาแค่2คะแนนต่อไปค่ะ
นักกีฬา คุณ
ตา
ตาหยีกับคุณดีน่าค่ะ
ดีน่าค่ะสวยมากเลยค่ะ
คุณพี่น้องโดยคุณน้ำหนึ่งกับคุณคินนะคะ
อาทิน
พี่คินดูแลน้องน้องอย่าเดินแตกแถวคะแนนเรากำลังนำนะคะ ไม่แตกแถวอยู่คนละลูกคนละลูกมือแนบลำตัว มือแนบลำตัว เก่งมากเลยค่ะแฟนซีสีแดงโดยแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะพี่ยาย่าค่ะ
เซเลอร์มูนหรือเปล่าคะ
เซเลอร์มูนค่ะคุณพ่อปุ้นค่ะ
ขอซู
ป๊อปคอร์นของเราคุณป๊อปกับคุณบอลก่อน
กองเชียร์ผู้สีแดงนะคะไม่เคยหลุดไม่มีใครหยุดสักคนเลย
ดีจ้าเลย
ถ้าอยากได้คะแนนเต็มคู่หลังต้องตีลังกานะคะ
ดูครับย้อนไปครับเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ชุดไม่อำนวยเมื่อวานซ้อมตีลังกาไปแล้ว10 ตลบ
นะคะ